สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ OKnitithep โอเค fun club ครับ คลิปนี้ได้รับการเอื้อเฟื้อจากโรงเรียนช่างกลขสทบนะครับ กองทัพบกอุปถัมภ์ให้ใช้สถานที่ในการถ่ายทำคลิปต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ นี่คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องปาฏิหาริย์ตะเกียงวิเศษ สามพัน ปี Three Thousand Years of Longing เป็นผลงานของจอร์จ มิลเลอร์ผู้สร้างสรรค์ผลงาน Mad Max Fury Road นะครับ เรื่องนี้สนุกมากเป็นผจญภัยแอคชั่น โอ้โห สะใจ คือไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือคอแอคชั่นสมัยเก่า ก็จะต้องชอบ คนที่ชอบดูหนัง Mad Max มาตั้งแต่รุ่นเมลกิฟสันก็ชอบ เด็กๆรุ่นใหม่ก็ชอบ แล้วก็ยังรอติดตามผลงาน Furiosa ต่อไปนะครับ และแต่พอมาเรื่องนี้คิดว่ามันน่าจะเป็นหนังแฟนตาซีผจญภัยสนุกสนาน เหมือนอลาดิน เพราะว่าเกี่ยวข้องกับตะเกียงวิเศษ ตะเกียงวิเศษ สามพัน ปีด้วย นี่คือยักษ์จีนี่ นี่คือเอ่อคนถู เขาเรียกว่าอะไร คนถูตะเกียงอ่ะ ก็คือ คนที่เป็นผู้ปลดปล่อยยักษ์จีนี่ออกมา ปรากฏว่าพี่โอที่จริงก่อนที่จะไปดูก็ได้รับการสปอยเล็กน้อยแล้วแหละ เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เล่าเรื่องได้เอื่อยอืดแต่เนิบนาบ คนที่ชอบความละเมียดละไมก็จะชอบนะครับ คนที่อินในความรักก็จะชอบ หนังไม่ได้มีฉากแอคชั่นผจญภัยเออผจญภัยพอมี เพราะว่าเป็นเรื่องเล่าในสมัยเก่า เล่าไปแต่ละที่แต่ละที่แต่ละเรื่องราวมีเรื่องราวมากมายซ้อนอยู่ในเรื่องนี้ และแต่ละเรื่องพี่โอว่ามันก็จบในตัวสวยสมบูรณ์ดีทุกเรื่องนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แอคชั่นขนาดนั้นมันออกจาก Drama โรแมนติกมากกว่า ความ comedy ก็พอจะมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น comedy แบบน่ารักน่ารัก นำแสดงโดยไอดริส เอลบา ทิลดา สวินสตัน ก็เป็นการกลับมาพบกัน ที่จริงเขาไม่เคยพบกันนะ คนนี้ทั้งคู่ถึงจะเคยอยู่ในจักรวาลมาเวล แต่คนนี้มาจากเรื่องต่อนะครับ คนนี้มาจากเรื่อง Doctor Strange เรา ชื่นชอบสอง character นี้ในจักรวาลมาเวลมาก นอกจากพี่โอเองและผู้ชมก็น่าจะชอบนะครับ นี่ เราจะได้เจอกับหลวงแม่ Ancient One มาเจอกับนายทวารฮัมดัม พี่โอออกเสียงถูกหรือไม่ก็ไม่รู้ Ancient One กับฮัมดัมเจอกัน แล้วก็ในตัวอย่างเราก็เห็นแล้วว่าทั้งคู่เขาก็มีความรักให้กัน สิ่งที่พี่โอได้จากเรื่องนี้ก็คือข้อคิดปรัชญาชีวิตในเรื่องความรัก แล้วก็ <coughs> ขออภัยครับ ไอ้เรื่องการเอาตะเกียงมาขอพรเนี่ย เราจะเห็นในตัวอย่างแล้วว่าทั้งคู่มีความรักให้กันและกัน แล้วทีนี้มันมีข้อคิดอยู่ว่าความรักนั้นมันเป็นสิ่งที่ขอกันได้หรือเปล่า ความรักนั้นคือพรชนิดหนึ่งหรือเปล่า ถ้าเราขอพรให้ใครสักคนรักเรา มันจะเป็นไปได้ไหม เนี่ย ตรงนี้พี่โอก็จะถึงจุดที่จะสปอยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่โดนเรามาก สปอยแค่ข้อคิดในเรื่องเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ได้สปอยเนื้อเรื่องที่เราจะต้องไปฟังมาเล่าว่า เนี่ยแต่ละคนเจอ เอ่อ เรื่องราวของอิดริสยักษ์จีนี่ในตะเกียงวิเศษเนี่ย เขาเจออะไรมาบ้างตลอด สามพัน ปีนี้ เขาบอกว่าเขาถูกถูตะเกียงครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว เขาถูกขังไปสามครั้งแล้ว ส่วนหลวงแม่ก็เล่าเรื่องส่วนตัวว่าทำไมเป็นคนแบบนี้ ก่อนที่จะสปอยพี่โอก็จะบอกก่อนว่าทั้งสองคนเนี่ยมีบุคลิกที่ค่อนข้างตรงกับพี่โอมากเลย คือหลวงแม่เนี่ยเป็นคนโดดเดี่ยว ไม่เอาใคร ก็คืออยากจะใช้ชีวิตอิสระ อยากจะไปไหนมาไหนก็ได้ตามใจ อยากจะเจอใครพบปะสังสรรค์อะไรที่ไหนก็ได้ อยากจะศึกษานั่นศึกษานี่ มีเวลาให้ทำอะไรอะไรตั้งมากมาย ไม่มีเวลาให้กับความรัก เพราะว่าความรักคือความห่วงใยผูกพันภาระนะครับ เขาคิดอย่างนั้น ส่วนคนนี้ก็ตรงกับพี่โอเหมือนกัน มันเหมือนกับพี่โอเป็นไบโพล่านะ ครึ่งครึ่งทั้งที่สองคนนี้ตรงข้ามกันมากเลยนะ คนนี้เป็นคนที่โง่ในเรื่องความรักมาก รักคนโดยปราศจากเงื่อนไข รักโดยไม่หวังอะไรตอบแทน รักคนที่แม้แต่เขาจะไปรักคนอื่น ก็ยินดีที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในการได้รักกับคนอื่น เป็นเรื่องคือเศร้ามากนะครับ มันมีฉากที่เสียน้ำตาหลายฉากด้วยกัน แล้วเมื่อเขาได้รับการปลดปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ตามเงื่อนไขแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็จะต้องขอพรสามข้อ เคยมีคนขอพรไม่ครบก็เกิดปัญหาชีวิตมากมาย และพรสามข้อกับคนที่ไม่อยากได้อะไรเลย คนที่คิดว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบไปหมดแล้วในชีวิต เหมือนกับพี่โอก็เหมือนกัน ถ้าพี่โอได้ตะเกียงวิเศษมา พี่โอก็คงจะไม่ขออะไรเลยเหมือนกัน ไม่รู้ อาจจะขอพรให้คนอื่น ใครอยากได้อะไรก็อาจจะยกให้เขา แต่มันก็จะมีเงื่อนไขของการขอพรอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในฉากยักษ์โง่ตนนี้เขาบอกเองว่าเขาโง่ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ถูกขอนั้น มันเป็นสิ่งที่ให้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำขอมันก็จึงเป็นโมฆะ นั่นก็คือ อ่า สปอยแล้ว สิ่งที่ให้กัน เอ้ย ไม่ใช่ สิ่งที่ขอไม่ได้ นั่นคือความรัก เพราะความรักสามารถได้มาด้วยการให้เท่านั้น ไม่ใช่ได้มาด้วยการขอ โอ้โห จับใจ ดูแล้วมีความสุขมาก ชื่นชมมากเลยครับ บทภาพยนตร์จอร์จมิลเลอร์ใครเขียนบทเนี่ยไม่เห็นบอกเลย ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ในรูปนี้นะครับ จะเป็นการผจญภัยเอาขอกล้องมาดูใกล้ๆก็ได้ ว่าเขาจะต้องไปเจออะไรบ้าง ไล่ขึ้นไปเลยนะครับ วนไม่รู้จะวนเรื่องมันวิจิตรพิสดารมาก ดูแล้วก็มีความสุขตื่นตาตื่นใจความยาวเกือบสอง สองสองชั่วโมงกว่า ดูแล้วก็เต็มอิ่ม แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบหนัง ความรักไม่อินกับความรักดูแล้วง่วงนอนนะครับ ใครที่ไม่ชอบหนังช้าๆ เศร้าๆ มันมีความเศร้าอยู่ในนี้แหละ ก็อาจจะง่วงได้เหมือนกัน เรื่องนี้ถ้าจะให้เรียกว่าเป็น coming of age อย่างที่เขาว่าบางทีบางมันก็ได้ มันเป็นการเรียนรู้ เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาทำให้ตัวละครมีพัฒนา มีการเติบโตทางด้านความคิดทางด้านจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรื่องนี้ สองคนนี้แสดงได้กินขาดอยู่แล้วนะครับ รับรองว่าดูแล้วจะต้องชอบ ยิ่งถ้าชอบทั้งสองคนนี้มาตั้งแต่เอ่อ Ancient One กับฮัมดำเนี่ย ชอบเรื่องนี้แน่นอน แล้วถ้าชอบจอร์จมิลเลอร์ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยว จอร์จมิลเลอร์ไม่ค่อยได้มีผลเท่าไหร่ เพราะว่าสองเรื่องนี้แตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ แต่เขาก็มีผลงานหลายๆเรื่องที่แตกต่างกันออกไปเยอะ ก็คลิปนี้ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สัปดาห์นี้พี่โอทำคลิปช้าหน่อยเนื่องจากว่าพี่โอติดงานภารกิจอยู่ในโรงเรียนมาทำงานรับเหมาถ่ายรูปหนังสือรุ่นนะครับ ถ่ายรูปน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษาเพื่อทำหนังสือรุ่น ก็เลยมาขอใช้สถานที่โรงเรียนนี้ทำคลิปไปด้วยซะเลย แล้วก็จะเป็นคลิปที่ไม่มีการตัดต่อนะครับ เนื่องจากว่าค่ายหนังต่างๆก็ให้โปสเตอร์ให้สื่อมาขอขอบคุณ Major Cineplex ด้วยนะครับ แล้วก็ ยู ไอ พี ด้วยสัปดาห์นี้มีหนังเข้าหลายเรื่อง เรื่องนี้พี่โอยังไม่ได้พูด จะพูดเป็นคลิปต่อไปนะครับ เอ่อ อะไรนะไวอุ้ยผิดด้าน Violent Night คืนเดือด นี่สองผลงานนี้ของ ยู ไอ พี ดีทั้งคู่เลย นี่เรื่อง She Said นะครับ นี่ก็ดีเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การป้องกันการ การออกมาเรียกร้องสิทธิของผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ เป็นหนังที่สนุก พี่โอเป็นผู้ชายก็เคยโดนล่วงละเมิดนะ น่าจะมี He Said บ้าง พบกันในคลิปอื่นๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ Major Cineplex สำหรับสื่อด้วยนะครับ ขอบคุณโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ช่างกลขสทบ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอดครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าพี่โอพูดอะไรขัดผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วย อ้อ นี่ มีของแจกนะ ใครสนใจก็ทัก ทักกันที่ Facebook ได้ครับ Nitithep Khounkump OKnitithep และพี่โอก็มี ดี วี ดี เซลล์ขายด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ